ก็ไม่มีใค
สนใจ โอเค
รถ่ายโอเคเปล่า
เอาข่าวต่อไปเลย
<laughs> จากสาวๆนะคะ มาที่เรื่องของหนุ่มๆกันบ้างค่ะ เป็นเรื่องของน้องอ๊อฟชนะพลค่ะ
ครับ
ที่มีข่าวแว่วออกมาว่าเตรียมซื้อของขวัญวันเกิดเป็นตุ๊กตา บายเหรอ ให้พี่สาวคนสนิทอย่างจั๊กจั่นไปเรียบร้อยแล้ว อย่างนี้เนี่ยจะมีกิ๊กกันนอกจอหรือเปล่าไปฟังน้องอ๊อฟกันค่ะ
จั๊กจั่นเขาเล่นบลาย
จริง
ยังไม่รู้เลยตอนนี้ ยังเครียดอยู่เลยเนี่ย เพราะตุ๊กตาเนี่ยมันแพงมาก แล้ววันเกิดเขาก็จะถึงแล้วด้วย แล้วย้ำทุกวันเนี่ยเขาจะพูดทั่วให้ทุกคนได้รู้ว่าเนี่ยวันเกิดวัยรุ่นนะวันที่10เดือนนี้แหละมิถุนายนนะ จะซื้ออะไรให้นะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ปรึกษากันหลายๆคนพี่เติ้ลอะไรเงี้ยพี่โมอะไรเงี้ยคุยแบบ จะเอาอะไรเขาเนี่ย แล้วแบบเขาเป็นคนชอบตุ๊กตาบาย เหงื่อตกเลยครับ ตัวนึงก็เป็นหมื่นอ่ะ ก็ หักค่าตอนไหมกันพี่เอางี้ไหมต้องดูหลายๆคนว่าจะแบบมารวมกันแล้วซื้อเป็นทีเดียวแต่บอกก็ไม่เซอร์ไพรส์ครับ
คนเดียวเลยเหรอะคะ
เอาแน่นอนครับ คนเราต้องหานะครับผมมันแพงครับ ก็มีแบบนานๆจะแบบว่าเสร็จงานก็จะไปเดิน ซื้อของแต่ไม่ได้ไปส่งไม่ได้จีบสวยนะสวย เป็นคนที่แบบ นิสัยค่อนข้างจะตรงกัน จะเป็นคนขี้เล่นเหมือนกัน
เขาตรงสเปคเราไหมอะคะ
สเปคอะ ก็ระดับหนึ่งนะนิสัยด้วยนิสัยแล้วแบบใช่ โอกาสไหมไม่รู้ ชอบอ่ะ ไม่ชอบที่เขาเป็นอย่างนี้ ฟังก่อนชอบที่เขาเป็นอย่างนี้ไงหัวใจผมเป็นคอนโดเลย โสดแต่ไม่ซิงเอ้ยล้อเล่น ล้อเล่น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 ไม่คิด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 ห้ามคิดห้ามคิดบอกตรงนะยังไม่อยากมีแฟนผมอาจจะไม่มีเวลาตรงนี้ให้เขาทำงานอย่างเดียว ทำงานครับลุยกันพี่
ไปไป
ฟังรู้เรื่องไหม
ไปดิไปไปไป
ฟังรู้เรื่องอยู่คำหนึ่ง
ไป
เสียงมันดังน้องออฟก็เลยต้องพูด
ไง ตัวเป็นหมื่นตัวเป็นหมื่นฟังแล้วใจหายเสียดายตังค์
เขาเป็นคนพูดสั้นๆห้วนๆเมื่อกี้เนี่ยนะคะน้องอ๊อฟบอกว่าไม่ได้จีบแต่สำหรับคู่นี้เนี่ยอย่างคู่